สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter กันต่อนะครับ ตอนนี้เรายังตามติดชีวิตแต่งงานของพี่งางอนอยู่นะครับ เราได้ภาพมาค่อนข้างจะโอเคมากทีเดียวนะครับ เราจึงพยายามนำเสนอให้ทุกท่านได้ดูเกือบทุกนาทีที่เราถ่ายภาพได้นะครับ นานๆครั้งเราจะได้พฤติกรรมที่น่ารักและแสนหวานของช้างป่า ช่างภาพเองก็ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่สามารถถ่ายภาพความรักของช้างป่าได้แบบนี้นะครับ ช่างภาพเองก็มีความภูมิใจที่นำเสนอ ในตอนกิ่งทองใบหยกนะครับ จะให้ดูว่าเขาเหมาะสมกันจริงหรือเปล่า ตัวนี้คือพี่งางอน จริงๆงางอนมีหลายตัวนะครับ บนเขาใหญ่ ตรงนี้เขาเรียกว่างางอนหูหายนะครับ เพราะหูข้างหนึ่งเขาแหว่งออกไปนะครับ เราจึงแยกลักษณะเด่นของช้างตาม เราจะเรียกว่าจุดด้อยก็ได้นะครับ หรือเป็นอัตลักษณ์นะครับ ตัวนี้คืองางอนหูแหว่งหรืองางอนหูหาย แต่งานั้นงอนจริงๆนะครับ เห็นงาไหมครับ เราจึงเรียกว่างางอน ส่วนเจ้าสาวนะครับ ดูเจ้าสาว ดูลักษณะเจ้าสาว ปกติช้างตัวเมียเราจะไม่ตั้งชื่อกันนะครับ เพราะไม่มีลักษณะเด่นมาก ยกเว้นบางตัวที่เป็นจ่าโขงที่เจอบ่อยๆนะครับ อย่างแม่ด้วนหรือแม่หางยาวอย่างนี้นะครับ ตอนนี้คู่บ่าวสาวกับเพื่อนพักบนเวทีสักครู่นะครับ เนื่องจากโชว์ตัวมาค่อนข้างจะนานแล้ว ตอนนี้ขอเวลากินอาหารว่างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเข้ามาอยู่บนถนนก็ต้องถือว่านานพอสมควรนะครับ ที่เข้ามายืนหน่วยนาฏโชว์ตัว โพสท่าให้ช่างภาพได้ถ่ายภาพอย่าง เรียกว่าจุใจแทบเมมจะเต็มกันทีเดียวนะครับ เราเองก็ถ่ายทุกวินาทีที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เขากำลังกินอาหารว่างอยู่ริมถนน ตัวที่เห็นอยู่หน้าเรานี่ก็คือเจ้าสาวนะครับ หรือตัวนี้เรียกว่าใบหยกก็ได้นะครับ ส่วนเจ้าบ่าวของเรานั่นคือกิ่งทองนะครับ เป็นกิ่งทองจริงๆนะครับ งาเขาเรียกว่ากิ่ง แล้วก็มีสีเหลืองเป็นสีทองด้วยนะครับ เราจึงตั้งชื่อตอนนี้ว่า วิวาห์งางอนตอนกิ่งทองใบหยกนะครับ จะให้ท่านผู้ชมดูกัน ยาวๆไปนะครับ เจ้าตัวน้องก็ไม่ไปไหนนะครับ เห็นไหมฮะ กินอยู่ด้านล่างนั่นนะครับ เราได้เสนอเจ้าตัวน้องไปเมื่อตอนก่อนหน้านั้น เป็นตอนพยานแห่งรักนะครับ หลายคอมเมนต์ก็ยืนยันว่าน่าจะเป็นลูกของพี่งางอนตัวนี้เหมือนกันนะครับ
บ๊ายบาย
เราดูว่าพี่ งางอนของเราจะมี
ผู้ท่าน
ปฏิกิริยาใดๆบ้างฮะ
ผม
ก็ตามสาวอย่างเดียวนะครับ อยากให้ดูเต้าด้วยนะครับ เต้าของเจ้าสาว เราจะเห็นว่าไม่ได้เต่งตึงนะครับ เพราะไม่ใช่ช่วงเลี้ยงลูก
ลูก
เป็นนมปกติของช้างนะครับ ส่วนเพื่อนเจ้าสาวตัวนั้นนะครับ หรือเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งของพี่งางอน ดูที่เต้านมนะครับ เรียกว่านมคัด เพราะตอนนี้ยังให้
ท่าน
น้ำนมเจ้าตัวเล็กอยู่นะครับ เจ้าตัวเล็กยังดื่มนมอยู่ เราพยายามโค้ด ภาพใกล้ๆชัดๆนะครับ ให้เห็นทุกอิริยาบถ เราไม่รู้ว่าเขากินพืชอะไรนะครับ เป็นพืชคล้ายๆใบเตยอะไรประมาณนี้ฮะ อาจจะเป็นเตยป่าแหละฮะ ส่วนพี่ใหญ่ของเราก็ทำเป็นกินเล็กน้อยเมื่อสักครู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ คงตื้นตันใจ ความรักไม่กินก็อิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
ขอคุยนะ
คู่รักคู่นี้เหมือนกันอย่างกิ่งทองใบหยกจริงหรือไม่นะครับ นี่ครับโนยนาดขึ้นมานะครับ แล้วเราจะให้ทุกท่านดูกัน เต็มๆไปแบบนี้นะครับ นี่คือความรักของพี่ใหญ่ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ของเรานะครับ เราจะยังนำเสนอไปอีกหลายตอนนะครับ รวมทั้งตอนที่ เจ้าบ่าวของเราตามหาเจ้าสาวนะครับ ดูสิว่าจะมีความทรหดอดทน หรือความมุ่งมั่นบากบั่นขนาดไหน กว่าจะได้เจอเจ้าสาวนะครับ แล้วเราจะได้นำเสนอในตอนต่อไป
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ